มาละค่ะ เจ๊ท๊อฟฟี่ ของดี เจ๊คอนเฟิร์มค่ะ บอกได้เลยว่าช่วงนี้เจ๊เนี่ยกับแฟนเจ๊หันมาออกกำลังกายเนี่ยเรียกได้เลยว่าวันเว้นวันกันเลยทีเดียวนะคะอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เริ่มไปวิ่งนะคะ เริ่มกระโดดเชือก เริ่มกิจกรรมประเภทแบบ weight training เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าอยากมี กล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็ดูดีเพื่อบุคลิกภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ดูดีไปไหนก็สวยหล่อกันนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแฟนนะคะ กลางดึกคืนนึงก็นั่งคุยกันว่าเฮ้ย เราเนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคของ โลกออนไลน์ใช่ไหมคะและอีกอย่างเรื่องปากท้องการดูแลตัวเองก็สำคัญและที่สำคัญในช่วงนี้ต้องประหยัดด้วยก็เลยอยากจะ หาผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะที่ได้ใช้คู่กัน นะคะคนรักสุขภาพมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ใช้คู่กันบ้างรองเท้าวิ่งจะไปใส่ด้วยกันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะคนละไซส์นะคะก็เลยหาไปหามา เลยไปเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ ที่เป็นลักษณะนะคะ เป็นเวย์โปรตีน คุณ คนรักสุขภาพทั้งหลายแต่ของเขาดีจริงๆเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมของเวย์โปรตีนนวัตกรรมของอาหารเสริม คุณรู้ไหมนะคนรักสุขภาพทั้งหลาย มันเป็นโปรตีนจากพืช นี่มันเป็นโปรตีนจากพืชแล้วมันดียังไงล่ะแน่นอนสำหรับใครเนี่ยที่แพ้นมเจ๊เนี่ยคนนึงเนี่ยกับแฟนเจ๊แพ้นมพอเราทานนมเยอะๆใช่ไหมหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมเนี่ยท้องมันอืดแต่พอได้มีโอกาสลองทานเวย์ตัวนี้ที่เป็น plant-based มาจากพืชรู้ไหมว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างแน่นอนล่ะกล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นใช่ไหมเขายังบอกด้วยนะว่าช่วยในเรื่องของระบบประสาทก็เจ๊ก็ confirm เจ๊ทานไปแล้วนะคะรู้สึกเลยว่ากระปรี้กระเปร่ามากๆเลยนะคะช่วยในเรื่องของระบบประสาทผิวหนังผิวพรรณยังดูนี่เป็นไงเนียนกริบและสุดท้ายท้ายสุดเรียกได้เลยว่าขาดไม่ได้ยังช่วยเผาผลาญ ไขมันเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นไขมันส่วนเกินของร่างกายนอกจากที่คุณยังได้กล้ามเนื้อถูกไหมคุณยังมีผิวพรรณที่ดีไขมันยังหายไปด้วยและที่สำคัญระบบประสาทก็ทำงานดีอีกด้วยคิดงานอะไรบอกได้คำเดียวเลยว่าเจ๊ก็คิดออก วันนี้นะคะ นวัตกรรมนี้เรียกได้เลยว่าเป็นนวัตกรรมเนี่ยที่เป็นทางเลือกสำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาเดียวกับเจ๊ก็คือแพ้นมนั่นเองนะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าวันนี้ทานไปแล้วท้องจะอืดหรือเปล่าเจ๊ confirm ดีจริงอยากให้ลอง ไปตำกันที่ไหน www.we-marketplace.com สินค้าคุณภาพเพื่อสุขภาพคัดสรรมาที่นี่ WE Marketplace เพื่อคุณเจ๊ท๊อฟฟี่ ของดีเจ๊คอนเฟิร์ม